สวัสดีครับพี่น้อง
ผลไม้ปีนี้ดูแล้ว
พอๆกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง
ยากนะวะ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง
อากาศมันไงอ่ะ
มะปราง
ฝนมันลงมาได้ไง
นะครับ มะปราง นะครับอันนี้ ลุงอันนี้เป็นดอกแล้วเนาะ นี่เป็นดอกแล้วนะครับ นี่คือเจ้าของสวนนะครับ นี่คือ มะปราง อันนี้คือดอกเขาบานแล้วนะครับพร้อมที่จะเป็นลูกเดี๋ยวรออีกสัก สองวันให้ ให้ดำๆเขานี่ร่วงนะครับ ก็จะเห็นว่าติดลูกนะครับแต่ตอนนี้ก็คือโอกาสที่จะติดลูกก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับเนี่ยแต่ว่า ต้องรอสักพักหนึ่ง แต่ว่าในช่อนี้ก็ติดสักสามลูกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับช่อเดียว เนี่ยครับ ฝนเพิ่งตกมาใส่เมื่อคืนนะครับที่สวน อันนี้สวนลูกกิม ฝนเพิ่งตกลงมาจะรอดูกันว่ามันจะจะติดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
จะติดหรือเปล่าวะเนี่ย มันดำอ่ะ
ไหนลุง
ถ้ามันออกมาแดงแดงอ่ะนะโอเค
อ๋อเหรอ แดงแบบไหนแต่ว่าในนี่มันถูกฝนไงเมื่อคืน
ใช่ถูกฝนแล้วมันมันดำด้วย
มันก็เลย
อีกเนี่ยน้ำข้างมันจะดีขึ้น ครั้งเนี้ย
ใช่ไหม
มาฝนลงมาซะเนี่ย
เนี่ยครับอยู่ใต้ดินก็มี อันนี้คือมะปรางอันนี้ติดแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ใช้ไฟช่วยแต่ว่า สวนบางสวนที่เขาใช้ไฟช่วยก็ได้ขายแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณโลละร้อยกว่าบาท นะครับแต่ก็ ก็น่าจะถูกกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วโลละ ปีที่แล้วเวลานี้ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบแล้วลุงเนาะ
ตอนนี้เรือถึงร้อยห้าสิบอ่ะ
เอ่ออาจจะประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอะครับแต่แต่ปีนี้จะถูกกว่าปีที่แล้ว ถึงจะถูกยังไงสำหรับ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็
ทำยากว่ะปีนี้ เล่นยาก
ยังแพงอยู่ดีนะครับ ยังถือว่าแพงอยู่ดี แต่ ชาวสวนก็ถือว่าถูกนะครับเพราะฉะนั้น demand กับ supply มัน เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะลงตัวกันสักเท่าไหร่ พอเอาไปขาย ผู้บริโภคก็บอกว่าแพง แต่กว่าจะทำได้นะครับจากชาวสวนก็ บอกว่าราคาถูก เพราะฉะนั้นหาตัวที่จุด balance กันนะครับ แต่สักพักก็จะลงครับพี่น้องสำหรับ ผลไม้ปีที่แล้วนี่ ออกมาได้ประมาณสักสองเดือนก็ราคาลงแล้ว แรกๆก็แปดสิบถ้าสวยหน่อยก็สองร้อยเนาะ สำหรับที่วางขายตามตลาด อันนี้เขาจะแบ่งเป็นเป็นสอง สองช่วงนะครับ อันนี้อันนี้คือติดดอกแล้ว แต่ก็จะมีอีกบางกลุ่มที่ยังไม่ได้เนี่ยครับ ต้นเดียวนะ แต่คนละกิ่ง แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แตก แตกดอก ยังไม่ได้ออกดอกนะครับ แต่ก็เนี่ยมีแววที่จะเป็น เป็นดอกอยู่ตุ่มๆเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ตุ่มๆเนี่ย ก็คงจะแตกดอก แต่ว่าจะเป็นคนละชุดกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้นนี้เขาจะออกไม่พร้อมกันนะครับ แต่ว่ากิ่งทางนี้เขาก็ ก็จะเยอะเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้คือปล่อยให้เขาติดเองตามธรรมชาติไม่ได้ มีการช่วยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่บางสวนเขาก็ใช้ไฟนะ ถ้าต้นประมาณเท่านี้ก็จะใช้ไฟอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ หลอดนะครับเนี่ย ต้นประมาณนี้นะ ช่วงเดือนที่แล้วยังกลางงาน งานบุญประจำปีนะครับ เข้าสวนไหนก็ มีตลอดไฟ สลับสีสับเปลี่ยนกันไป เนี่ยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกือบทั้งต้นนะครับเนี่ย เป็นเกือบทั้งต้น แต่ว่าต้องรอดูว่าเขาจะ จะติดมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือมะปราง มะปรางเขาจะลูกเล็กกว่ามะยง แต่ถ้าบำรุงดีๆก็ ก็จะลูกไล่ๆกันพอๆกัน แต่ว่า มะยงเขาจะออกลูก ลูกเหลืองๆใช่ไหมลุง ส้มๆ แต่มะปรางเขาจะออกเหลืองๆหน่อย แต่มะยงเขาจะลูกใหญ่ ลูกใหญ่และลูก สีสวยอะครับ สีสวยทั้งสองแบบเลย เนี่ย อย่างช่อนี้ก็พร้อมที่จะ เนี่ย อย่าง อย่างกิ่งเดียวนี่นะครับ ช่อนี้ยังไม่ออก เพราะฉะนั้นมันจะไล่ๆกันออกมา เวลาเก็บจะเก็บลำบากครับ เพราะว่ามันสุกไม่พร้อมกัน แต่ก็เป็นผลดี คือทยอยเก็บไปนะครับ ไม่รีบร้อน เนี่ยนะครับ อันนี้สลับมะปราง นี่ไงลุงพวกนี้มันยังแดงๆอยู่แสดงว่าพวกนี้ยังไม่ถูกฝนเนาะ ถ้าไม่ถูกฝนมันก็จะแดงๆอย่างเงี้ยครับ โอกาสที่จะเป็น เป็นลูกก็ ก็มีเยอะนะครับ แต่สลับกิ่งนี้เป็นสัก เป็นสักสิบลูกก็อยู่ได้ประมาณโลแล้วครับนี่ ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยดอกมันครับ เห็นดอกเขาไหม นี่ก็จะเป็นช่อดอกนะครับ ช่อดอก เนี่ยครับ แต่ดอกตูมยังยังไม่เป็นไรฝนตกถูกก็ยังไม่เป็นไร เพราะเป็นดอกตูมเนาะ อีกสักวันหนึ่งพรุ่งนี้น่าจะบานได้แล้วครับ ถ้าพรุ่งนี้บานแล้วถูกฝนคือจบ แต่ตอนนี้เขาอันนี้คือเขาบานไปแล้ว แต่ถูกฝนที่หลังก็ไม่เป็นไร โอกาสที่จะเป็นลูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เยอะมากเลย เนี่ยถ้าเป็นทั้งหมดเนี่ย โอ้โห ต้องหาไม้ช่วยค้ำ แต่ในหลักความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีร่วงบ้าง เนาะ มันต้องมีร่วงบ้าง ถึงไม่ร่วงก็ปิดทิ้งครับ เพราะว่าลูกมันไม่สมบูรณ์ ก็จะเอาลูกที่สมบูรณ์ไว้ เอาไว้เยอะมันก็จะล้างลูกอื่นเขา เนี่ยครับ เอาละ อันนี้สำหรับคลิปมะปรางนะครับ ก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามกันสำหรับติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ชาว เอฟ ซี ทุกทุกท่านแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ